เหตุการณ์อุทกภัยร้ายแรงพัดพาความเสียหายเมืองแม่สายไปทั้งเมือง บางบ้านเสียหายทั้งหลัง ประเมินมูลค่าไม่ได้ บางบ้านจนถึงวันนี้ผ่านไปกว่าหนึ่งเดือน ยังไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้ เนื่องจากดินโคลนที่ยังหนาแน่น แต่แม้ว่าจะผ่านไปหนึ่งเดือนแล้ว ทุกภาคส่วนก็ได้ฟื้นคืนอำเภอแม่สายให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติอย่างต่อเนื่อง กองทัพบกเป็นอีกหน่วยงานที่มีทั้งกำลังคนและยุทโธปกรณ์ จัดองคาพยพเข้ามาเคียงข้างประชาชนตั้งแต่เกิดเหตุการณ์แรกๆซึ่งในขั้นฟื้นฟูนี้ ผู้บัญชาการทหารบกได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าและสั่งการให้กรมการทหารช่างเข้าฟื้นฟู บูรณาการกับกองทัพภาคที่สาม จัดยุทโธปกรณ์และกำลังพลที่มีความเชี่ยวชาญ เร่งฟื้นฟูความเสียหาย และจนถึงวันนี้ได้มีการเพิ่มกำลังพลนักเรียนในสิบเหล่าทหารช่าง จากโรงเรียนในสิบทหารบกที่ยังหนุ่มร่างกายแข็งแรง และพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เข้ามาสมทบเร่งคืนบ้านเรือนให้กับพี่น้องประชาชนได้กลับเข้าไปพักอาศัยโดยเร็ว ซึ่งที่ผ่านมากองทัพบกได้ดำเนินการฟื้นฟูบ้านเรือนของประชาชนไปหลายพันครัวเรือนแล้ว
ในช่วงนี้ก็คือการแบ่งส่วนเนี่ยกำลัง ที่มาช่วงแรกก็มีการผลัดเปลี่ยนนโยบายผู้บัญชาการทหารบกนะก็คือท่านสั่งการใช้นักเรียนในสิบนะครับเหล่าทหารช่างที่มีภารกิจในเรื่องบรรเทาสาธารณภัยอยู่แล้วนะครับหลังจากที่ผ่านการฝึกอบรมมาแล้วเนี่ยก็เป็นการฝึกทำงานจริงในพื้นที่ นะครับซึ่งเป็นกำลังที่สดชื่นและเป็นกำลังพลังหนุ่มจิตอาสาของเรานะครับในช่วงท้ายเดือนนี้เป็นเดือนสำคัญที่จะทำให้งานทุกอย่างมันลุล่วงทำให้เขากลับเข้าสู่บ้านได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการเอาดินโคลนออกจากบ้านก็เป็นงานหนึ่งแต่หลังจากนั้นก็คือการซ่อมแซม นะครับให้เขามีสภาพความเป็นอยู่ที่ปกติได้ครับ
สำหรับการประเมินความเสียหายและการเข้าให้การช่วยเหลือฟื้นฟูบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในอำเภอแม่สายนั้น บก.ควบคุมบริหารสถานการณ์จังหวัดเชียงราย ได้มีการจัดโซนให้การช่วยเหลือประชาชนตามโซนต่างๆ และจัดแบ่งกำลังพลเข้าฟื้นฟู โดยที่ผ่านมาจะวางกำลังพล สิบสองถึงสิบห้า นายต่อบ้านหนึ่งหลัง เคลียร์ดินโคลนออกจากตัวบ้าน และล้างทำความสะอาดบ้านให้ประชาชน ให้สามารถเข้าอยู่อาศัยได้โดยแต่ละหลังจะใช้เวลา สาม วัน หากบ้านไหนพบว่าเสียหายเยอะ อาจใช้เวลาถึง ห้า วัน โดยน้องๆนักเรียนในสิบทหารบก ที่ได้เข้าพื้นที่ตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา จนถึงวันนี้สามารถเข้าฟื้นฟูบ้านได้แล้วหลายหลัง ซึ่งทุกคนที่มาที่นี่ต่างมีใจที่อยากช่วยพี่น้องชาวแม่สายเต็มที่ ซึ่งเมื่อได้เห็นรอยยิ้มของชาวแม่สาย และการแสดงความขอบคุณกลับมา ก็ทำให้ตนกับเพื่อนๆมีความสุข และจะขอทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุด
ก็จะช่วยเต็มที่ครับให้พร้อมอยู่อาศัยเลยครับ ก็จะเริ่ม มาตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วก็ ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามครับก็จะทำให้เต็มที่ครับ
เร็วมากเลยครับ ถ้าไม่ได้น้องๆทหารและจิตอาสาก็ ไม่เสร็จ ยังอีกหลาย หลายวัน ก็ก็ขอขอบคุณน้องๆทหารและหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับที่มาช่วยชาวแม่สายเชียงราย
แม้ว่าการฟื้นฟูอำเภอแม่สายยังต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งแต่เชื่อได้ว่าวันนี้คนแม่สายได้เห็นถึงพลังของคนไทยทุกคนที่ไม่เคยทอดทิ้งชาวแม่สายขณะที่กำลังพลของกองทัพบกแม้ว่าจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือฟื้นฟูเท่านั้นเพราะยังมีอีกหลายหน่วยงานจากทั่วประเทศระดมสรรพกำลังลงพื้นที่เข้ามาแต่ก็ได้ช่วยซับคราบน้ำตาให้กับชาวแม่สายให้หายไปได้ไม่มากก็น้อย ณรงค์ฤทธิ์วงศ์ส่วนน้อยถ่ายภาพธมนรัตน์ขันธวินหุรายงาน